ทายาท โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงคำว่าทายาท ในกรณีนี้จะพูดถึงทายาทโดยธรรมนะคะ กระทรวงยุติธรรมได้ออกกฎเรื่องเกี่ยวกับทายาท โดยการจัด 6 อันดับทายาทโดยธรรม ที่มีสิทธิรับมรดกตามกฎหมายนะคะ กระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยข้อมูลทางกฎหมายว่า เมื่อบุคคลใดตาย ไม่ว่าการตายนั้นจะตายโดยธรรมชาติ หรือตายโดยผลของกฎหมาย เช่นการสาบสูญ มรดกของบุคคลนั้นก็จะตกทอดแก่ทายาทค่ะ โดยกองมรดกนั้นก็ได้แก่ ทรัพย์สินทุกชนิดที่ผู้ตายมีอยู่ก่อนถึงแก่ความตาย ตลอดจนทั้งสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดชอบอื่นๆ ที่ผู้ตายมีอยู่ก่อนถึงแก่ความตายด้วยเช่นกันนะคะ เว้นแต่สิทธิหน้าที่และความรับผิดนั้นจะเป็นการเฉพาะตัวของผู้ตายโดยแท้ เช่น ความรับผิดทางอาญา หรือความเป็นนายจ้าง ลูกจ้าง เป็นต้นค่ะ ส่วนทายาทผู้รับมรดกตามมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา 1629 กำหนดไว้ว่าทายาทโดยธรรมจะมี 6 ลำดับด้วยกันนะคะ แบ่งตามลำดับดังนี้ค่ะ ลำดับแรกนะคะ ผู้สืบสันดาน คือบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว และบุตรบุญธรรมค่ะ บิดามารดาลำดับที่2นะคะ ในกรณีของบิดามันเฉพาะบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นค่ะ จึงมีสิทธิรับมรดก ถ้าเป็นมารดานี่ได้รับอยู่แล้วนะคะ พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ลำดับที่3ค่ะ ลำดับที่4 พี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดาเดียวกัน จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพี่น้องต่างพ่อหรือต่างแม่ก็ได้นะคะ ลำดับที่5 ปู่ย่าตายาย ลำดับที่6 ลุงป้าน้าอา สงสัยสินะ เอ๊ะ แล้วคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ล่ะ ก็เป็นทายาทโดยธรรมเช่นเดียวกันนะคะ แต่ต้องมาดูลำดับและส่วนแบ่งของคู่สมรสในมาตรา 1635 ค่ะ นี่คือเรื่องราวฝากในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับทายาทโดยธรรม มีทั้งหมด 6 อันดับด้วยกัน สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast